สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับอีน้อยพาเพลินอีกเนาะ มื้อนี้อีน้อยพาเพลินสิมาเฮ็ดสิพามาเฮ็ดส้มหมูเด้อพี่น้องเด้อ กะส่วนประกอบมีดังนี้จ้าอันนี้เป็นหมูสับเนาะพอดีซื้อหมูสับหมูสำเร็จมา จากตลาดเนาะ หมูสับ1 กิโล หมูสับ1 กิโลเด้อพี่น้องแล้วก็ หนังหมูที่ต้มสุกแล้ว เอามาหั่น ประมาณ2 ขีดค่ะ แล้วก็ ขาดบ่ได้เลยนี่คือข้าวเหนียว ตัวที่จะช่วยทำให้เฮ็ดให้ส้มหมูมันเปรี้ยวมันสมนะพี่น้อง อันนี้เราสามารถที่จะใส่แบบข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้บางบ้านที่บ่มีข้าวเจ้าก็สามารถเอาข้าวเหนียวบางบ้านที่บ่มีข้าวเหนียวก็สามารถเอาข้าวเจ้าได้เด้อพี่น้อง ก่อนที่จะเอาใส่ก็คือว่าเอาไปให้มันน้ำไหลผ่านก่อนเพราะว่ามันจะสิได้แบบว่า เป็นแฉะๆนะพี่น้องนะ โอเค เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นกระเทียม ประมาณ10 กีบนะพี่น้อง เนี่ยกระเทียม10 กีบแล้วก็อันนี้ผงชูรส ใส่ประมาณ1 ช้อนโต๊ะเนาะแล้วก็ เกลือประมาณ1 ช้อนครึ่ง ประมาณนี้นะพี่น้อง กะตามใจชอบอะค่ะถ้าเฮ็ดแล้วก็สามารถชิมได้ถ้าสมมติว่ามันต้องการ ให้รสชาติมีแบบเข้มอีกนิดนึงสามารถที่จะปรับปรุง เพิ่มเติมได้ได้พี่น้องเนาะ โอเคจ้ะเข้ามาเบิ่งกันเลยเนาะ โอเคค่ะ เฮากะ มาใส่ส่วนผสมทุกอย่างผสมกันทั้งหมดเลยเด้อพี่น้องเนาะ นี่ ก็ หมูนี่เลย เนี่ยพี่น้อง หมู1 กิโล บางสูตรก็ต้องคั่นน้ำหมูออกก่อนเนาะพี่น้องเขาจึงเอามาเฮ็ดเนาะ แต่อันนี้เป็นสูตรของอีน้อยพาเพลินเนาะพี่น้องจะบ่คั่นน้ำออกเนาะ คือมืออีน้อยล้างสะอาดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มีหนัง แล้วก็ มีหมู ใส่เข้าไปเลยค่ะ1 กิโลเนาะ แล้วก็มีกระเทียมพี่น้อง นี่เลยค่ะ กระเทียม 10 กีบใส่ให้หมดเลยพี่น้อง จ้ะ แล้วก็อันนี้ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวที่ อันนี้อีน้อยพาเพลินใส่เป็นข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง เพราะว่าข้าวเหนียวบ่สามารถที่จะหาซื้อได้เนาะ แล้วก็อันนี้เลย เกลือค่ะ เกลือผงชูรส อันนี้อีน้อยตวงมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาซิมอีกรอบนึง ถ้าเวลาเฮ็ดแล้ว คั้นแล้วมาซิมอีกรอบนึง ถ้าบ่พอใจในรสชาติก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะพี่น้องเนาะ ใส่มือลุยเลยพี่น้อง โอเคค่ะ มาเบิ่งเนาะพี่น้องว่าส้มที่มันโอเคแล้ว มันได้แล้ว มันเป็นแบบลักษณะแบบใดเนาะ นี่ค่ะ ถ้าคั้นไปแล้ว คั้นไปเรื่อยๆ แล้วมันสิบ่ค่อยติดมือ บ่ติดมือแล้วแหละพี่น้อง ก็สิติดตั้งแต่เล็กๆ น้อยๆ นะ เนี่ย โอเคป่ะพี่น้อง นี่ ถ้าปั้นเป็นก้อนๆ แบบนี้ มันบ่ติดมือเห็นนะ นี่ ไม่ติดมืออย่างนี้แสดงว่าโอเคแล้ว ใช้ได้เนาะ นะคะ สามารถปั้นเป็นก้อนๆ แบบนี้ได้พี่น้อง โอเคเนาะ โอเคจ้า มาแพ็คกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็มาเบิ่งกันเนาะว่าแพ็คมันสิได้จักถุงเนาะ กะประมาณ อันนี้ก็ประมาณสักขีดหนึ่งอะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ อันใหญ่ๆ ไปเลย นะคะ จะประมาณนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้ทั้งหมดเก้าห่อเด้อพี่น้อง โอเคค่ะ มาเบิ่งวิธีแพ็คเนาะ ของอีน้อยพาเพลินนะพี่น้อง อีน้อยสิแพ็คแบบนี้นะพี่น้อง มันสิออกมาในรูปแบบแบบนี้ค่ะ ค่ะ มันจะบางๆ กินง่ายพร้อม เวลาแกะออกมากินง่าย เราสามารถเอาไปย่าง เอาไปอบ ห่อฟอยล์ย่างได้เด้อพี่น้อง ก็ทำแบบนี้เลยค่ะ โอเคจ้ะ ประมาณนี้เนาะ พับเลย ประมาณนี้ค่ะ กินได้หลายอย่าง สามารถเฮ็ดกับข้าวได้หลายอย่าง หนึ่ง ถ้ามันเป็นแล้ว เราสามารถเอามาผัดเป็นข้าวผัดแหนมก็ได้เนาะ ข้าวผัดแหนมก็ได้ เอามายำก็ได้พี่น้อง โอเคค่ะ แล้วก็มัดใส่ถุงดำ มัดไว้เลย แล้วก็เอาไว้อุณหภูมิข้างนอก บ่ต้องเอาใส่ตู้เย็นเด้อพี่น้อง แต่ถ้าในเมื่อว่า ถ้าสมมุติว่ามันเป็นแล้ว มันส้มแล้ว หรือว่ามันสามารถกินได้แล้ว ถ้าเฮาย้านกินบ่ทัน เฮาเอาไปใส่ในตู้เย็นไว้ กินได้เป็นอาทิตย์ เป็นเดือนนะพี่น้อง โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปกับส้มหมูสูตรอีน้อยพาเพลินนะพี่น้องเด้อ ลองเอาไปเฮ็ดกันเบิ่งเนาะ ส่วนผสมก็ตามที่อีน้อยพาเพลินบอกตั้งแต่เริ่มคลิปแรกๆ แล้วเนาะ ว่ามันมีส่วนผสมอีหยังแน่ หมู 1 กิโล แล้วใช้ส่วนผสมอีหยังแน่ ก็ไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อผู้ใดที่แบบว่า เอ้ย เฮ็ดจั่งใดวะ ส้มหมูนี่กินหาซื้อนี่ หาซื้อกินง่ายอยู่ค่ะในประเทศไทย แต่ว่าบางคนนี่บ่สามารถที่จะรู้ได้ว่า เออ ส่วนผสมมันคืออีหยัง เขาเฮ็ดแบบใดวะ จั่งซี้เนาะ กะอันนี้ก็เลย กะทิ้งไว้ประมาณจัก 1 หรือ 2 คืนค่ะ ก็สามารถกินได้เลยเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อพี่น้อง มีหยังที่ผิดพลาดกะ ที่อิหยังที่แบบว่าอีน้อยพาเพลินหลงลืมไป หรือว่าเว้าผิดเว้าบ่ถูกเว้าหยังไปกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องนะ <laughs> โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวอีน้อยพาเพลินสิพาไปเฮ็ดอีหยังกะมาติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ